สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV True Real Undeniable Popularity ความนิยมที่รับจากประชาชนอย่างแท้จริง versus เมื่อเทียบกับ artificially engendered popularity มันเป็นอย่างไรเริ่มกันที่เรื่องนี้ในช่วง Daily Memo ก็ผมก็ติดตาม Twitter Feed ของพรรคเพื่อไทยแล้วก็ดูของ ที วี ยี่สิบสี่ เหมือนกันนะครับ จริงแล้ว ที วี ยี่สิบสี่ เขามีเว็บไซต์ ที วี ยี่สิบสี่ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ แล้วผมก็เข้าไปนั่งดูบางทีก็ก็มีการโพสต์ภาพอยู่ในบล็อก และโพสต์ภาพอยู่ในบล็อกนี่ก็จะมีภาพของอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่คุณยิ่งลักษณ์นั้นเดินสายพบปะกับประชาชน ซึ่งคุณยิ่งลักษณ์ตอนนี้เขามีโครงการที่เปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถซาวเสียงเข้ามาผ่าน Facebook แล้วก็มีที่ไหนที่ต้องการพบคุณยิ่งลักษณ์มากที่สุดเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ก็ลงพื้นที่นะครับโดยที่ภาพที่คุณจะเห็นในโพสต์ต่างๆของ ที วี ยี่สิบสี่ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ในบล็อกของเขาก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่ประชาชนมีเยาวชนมาต้อนรับนะฮะซึ่งดูคึกครื้นนะครับแล้วก็จริงจังมากทีเดียว คือมีโครงการ ห้า เหตุที่นายกยิ่งลักษณ์นั้นต้องมาจังหวัดฉันกิจกรรมที่ร่วมเล่นกับแฟนเพจ Facebook โดยที่คุณยิ่งลักษณ์ได้เดินทางไปที่ที่แฟนเพจนั้นแนะนำมานะครับเข้าไปกราบไหว้สักการะรูปปั้นแล้วก็เจดีย์นะฮะตามที่นะครับถ้าเป็นวัดวาอารามแล้วก็มีประชาชนอย่างที่บึงกาฬเนี่ยตะโกนบอกยิ่งลักษณ์สู้สู้ยิ่งลักษณ์สู้สู้ให้กำลังใจอดีตนายกรัฐมนตรีให้ก้าวข้ามอุปสรรคไปได้แล้วก็มีผู้สื่อข่าวตามติดลงพื้นที่นะครับก็จะมีภาพน่ารักน่าเอ็นดูออกมาเยอะแล้วก็สะท้อนถึงสิ่งที่ผมเรียกว่าเป็น true undeniable ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณยิ่งลักษณ์นั้นยังเป็นคนที่ได้รับความนิยมชมชอบจากประชาชนอยู่อย่างมากคือแน่นอนความต้องการทางการเมืองในช่วงที่กปปสชุมนุมช่วง ห้าเจ็ด ที่ต้องการเอาคุณยิ่งลักษณ์ออกไปนั้นมันก็แรงแต่ว่าถ้าจะพูดถึงจำนวนประชาชนที่นิยมคุณยิ่งลักษณ์อยู่นั้นไม่ได้ลดน้อยลงเลยนะคุณยิ่งลักษณ์เดินทางตัวอย่างไปที่ร้านอิ่มนมบริเวณหน้าโรงเรียนบึงกาฬจุดนัดพบของแฟนเพจที่หนองคายแล้วก็บึงกาฬก็มีคณะกรรมการโรงเรียนโรงเรียนบึงกาฬประมาณสิบคนเดินออกเดินทางออกมาต้อนรับหลังจากนั้นก็จะมีนักเรียนแห่กันชื่นชมคุณยิ่งลักษณ์คือไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยถ้าคุณสังเกตดูเนี่ยผมไม่ได้รายงานข่าวเกี่ยวกับคุณยิ่งลักษณ์และการลงพื้นที่มากสักเท่าไหร่แต่ประเด็นที่ผมนำเสนอในวันนี้เนี่ยที่ผมชี้ให้เห็นถึงการเข้าขอไปถ่ายภาพเซลฟี่ถ่ายรูปร่วมกับคุณยิ่งคุณยิ่งลักษณ์ส่งเสียงกรี๊ดนะฮะความตื่นเต้นเนี่ยคือมันมันของจริงไงมันของจริงในแบบที่ต่อให้ผมพยายามไม่รายงานด้วยเหตุผลบางประการ ถ้าไม่รายงานมันก็เหมือนไม่รายงานข่าวที่มันเกิดขึ้นทุกวันทุกวันในแต่ละจังหวัดซึ่ง มันมีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้คือว่านี่คือ true undeniable popularity ที่ไม่ได้ จางหายไปเลยถึงแม้ว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้เป็นนายกมาถึงสองปี มันไม่น่าเชื่อแต่จริงแต่ว่าออกจากตำแหน่งมาถึงสองปีเนี่ยปรากฏว่าคุณยิ่งลักษณ์นั้นยัง popular เท่าเดิมหรือไม่มากกว่าเก่าด้วยซ้ำไปนะฮะก็นี่บรรยากาศที่ คัดเลือกกันมาก็ต้องการแฟร์ๆเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาผมพูดถึงรัฐบาลเวลาพูดถึงฝ่าย ฝ่ายที่ถูกมองเป็นฝ่ายค้านของรัฐบาลในวันนี้ต้องพูดถึงรัฐบาลด้วยท่านนายกรัฐมนตรี ก็ลงพื้นที่บ่อยนะฮะแล้วก็กระแสนิยมชมชอบนายกรัฐมนตรีจากบรรดาแฟนคลับพลเอกประยุทธ์ในการลงพื้นที่ในแต่ละครั้งก็ไม่ธรรมดา คราวนี้มันมาพร้อมๆกับบรรยากาศที่คุณเห็นที่บางทีมีการจัดงานของหน่วยงานราชการ ที่มีการจัดงานอย่างเป็นเรื่องเป็นราวโดย organizer โดย organizer แล้วก็จัดให้มันมีอีเวนต์ในแบบที่มีคน วิ่งปรีเข้าไปขอถ่ายเซลฟี่นะฮะหรือให้ตะโกนนายกสู้ๆอะไรประมาณนั้นแต่ว่า ผมคิดว่าถ้าคุณดูจากการที่นายกลงพื้นที่ในแต่ละครั้งเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็มีคนที่เรียกได้ว่าเป็นฐานเสียงที่สนับสนุนภารกิจ ของการปฏิรูป อันนี้แน่นอนวันนี้ผมไม่ใช่มานั่งนับคะแนนเสียงกันว่าเออถ้าลงสมัครชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในรอบหน้าเจอกันในการเลือกตั้งเนี่ย ใครจะมีฐานเสียงที่กว้างกว่ากันนะฮะผมไม่ได้มานั่งสรุปในวันนั้นในสถานการณ์ในวันนี้ถึงแม้ว่าผมอยากอยากวิเคราะห์ตรงนั้นแต่ว่า ขอยังไม่ก็แล้วกันนะฮะเพื่อความปลอดภัยของตนเองแต่ว่าในที่นี้เนี่ยผมกำลังจะบอกว่า สิ่งที่รอพิสูจน์อยู่ก็คือว่า popularity ที่เห็นอยู่ในวันนี้เนี่ย มันเป็น artificial หรือเปล่า มันเป็นการจัดขึ้นมาเพราะว่ามีอำนาจ หน่วยงานที่เป็น propaganda ของรัฐเต็มมือหรือไม่หรือมันเป็นของจริง คือสิ่งที่จะพิสูจน์ว่าเป็น popularity ที่ไม่ artificially engendered ขึ้นมาเนี่ย ก็คือเป็นไปได้ว่า ต้องดู legacy ของพลเอกประยุทธ์จากการทำงานในช่วง สองสาม ปีนี้ แล้วพอหลังออกจากตำแหน่งไปแล้วเนี่ย ถ้าพลเอกประยุทธ์สามารถพบกับประชาชนและมีคนวิ่งเข้ามาขอถ่ายเซลฟี่สนับสนุนกรี๊ดกราด ในช่วงที่ไม่อยู่ในตำแหน่งหัวหน้าคสช.ในวันนั้นเมื่อไม่มีอำนาจเนี่ยถ้าคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์ยังมีเหมือนกับในวันนี้ในฝ่ายที่อาจจะอยู่ตรงข้ามคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย มันจะเป็นคะแนนนิยมที่เทียบเท่าที่มีในวันนี้หรือเปล่าและถ้าเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่า popularity นั้นมันไม่ถูก artificially engender หรือถูกสร้างขึ้นมา อย่างไม่มีแก่นสารที่แท้จริงอันนี้ผมคิดว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์แต่ว่าถ้าจะวัดพลังกันเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเกิดประเทศไทยเป็นระบบการเมืองที่มีแค่สองพรรคการเมืองเนี่ย ศึกที่คนอยากเห็นในการเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ย ไม่ใช่คุณอภิสิทธิ์กับคุณยิ่งลักษณ์ชนกันไม่ใช่ประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยส่งผู้สมัครลงรับสมัครเลือกตั้งแล้วก็ให้คนเลือกผมคิดว่าสิ่งที่คนอยากจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในรอบหน้าอยากจะเห็นเนี่ยก็คือ ก็คือพลเอกประยุทธ์ลงสมัครรับเลือกตั้งอะไรประมาณนั้นนะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้คือ popularity ที่มีการยกระดับขึ้นมาเรื่อยของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันทำให้คนนั่งคิดว่า ถ้าเกิดจะอยู่ไปถึงวันนั้นเนี่ยน่าจะพอสานต่อภารกิจต่างๆได้ พูดถึงเรื่องนี้แน่นอนมันก็อยู่ที่ว่ารัฐธรรมนูญจะผ่านหรือไม่นะครับ ในส่วนหนึ่งผลของการทำประชามติเนี่ย มันอาจจะสูสีกว่าที่เราคาดการณ์ในตอนนี้ก็ได้ผมได้มีโอกาสไปดูในโพลของอาจารย์นพดลกรรณิกา People's Poll ไม่รู้ทำไมในเว็บไซต์มันบอกในเว็บไซต์ของ People's Poll เนี่ยบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รับร่างนะผมคิดว่ามันสูสีกว่านั้น ผมคิดว่ามันสูสีกว่านั้นแล้วก็ ถึงแม้ว่านักวิชาการไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่ไม่สามารถออกสื่อแล้วก็วิจารณ์รัฐธรรมนูญได้อย่างเต็มที่เนี่ยแต่เขาก็ยังจัดงานเสวนานะเขาก็เดินหน้าจัดยกตัวอย่างงานเสวนาที่จะมีขึ้นในวัน ในที่ที่ธรรมศาสตร์นะครับเศรษฐศาสตร์นะฮะซึ่งเอาเอากราฟิกขึ้นมาดูเลยก็ได้นะฮะจะได้รู้ว่าพูดถึงงานนี้ งานนี้เนี่ย วันเสาร์นี้ฮะเศรษฐศาสตร์มธท่าพระจันทร์นะฮะไปกันได้บ่ายโมงตรง อันนี้ผมไม่ได้เชิญชวนให้คนไปโหวตโนอะไรนะฮะผมเชิญชวนให้คนไปใช้สิทธิ์แต่ถ้าคุณจะไปใช้สิทธิ์คุณต้องมีข้อมูลรอบด้านและข้อมูลรอบด้านคุณฟังจากกรทก็คงจะเต็มที่แล้วออกข่าวทุกวัน ฟังจากนักวิชาการกลุ่มนี้บ้างซึ่งมีหลายท่านไปร่วมงานนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น อาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์ อาจารย์สุธาชัยยิ้มประเสริฐนะฮะ แล้วก็มีอาจารย์พิชิตใช่อาจารย์พิชิตลิขิตกิจสมบูรณ์หรือเปล่านะน่าจะใช่นะฮะ แล้วก็ยังมีแน่นอนกับอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุล งานนี้เนี่ยไปกันได้ท่าพระจันทร์นะเข้าใจว่าน่าจะฟรีนะฮะท่าพระจันทร์ธรรมศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์เข้าไปนะฮะเขามีห้องประชุมของเขา บ่ายโมงตรงนะฮะวันเสาร์นี้คงจะคึกคักพอสมควร ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลในรายการ Big Dose นะครับซึ่งเทปบันทึกการสัมภาษณ์เนี่ยจะ แพร่ภาพเร็วๆนี้นะครับแน่นอนอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญการเมืองในต่างประเทศเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพยายามให้อาจารย์ปิยบุตรเปรียบเทียบให้ผมได้เข้าใจและท่านผู้ชมได้เข้าใจก็คือว่า การเมืองในการปฏิรูปประเทศให้เป็นประชาธิปไตยในกรีซและในตุรกีเขาทำกันอย่างไร และในกรณีของไทยในเชิงเปรียบเทียบเนี่ยมันมีอะไรที่น่าศึกษาหรือไม่นะครับการบันทึกเทปแพร่ภาพบันทึกเทปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวในอนาคต อีกไม่นานก็จะได้ ดู Big Dose สัมภาษณ์อาจารย์ปิยบุตรแต่ว่าถ้าพูดถึงวันเสาร์นี้ ก็ไปกันที่ ธรรมศาสตร์นะครับไปกันที่ธรรมศาสตร์ไปฟังงานเสวนานี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมานะครับยังมีอีกหลายประเด็นนะครับรวมทั้ง เรื่องของ มันมันเส้นข้าวมันสำปะหลังเนี่ยสินค้าเกษตรที่รัฐบาลอื่นๆแทรกแซงแล้วก็ซื้อเข้ามาเนี่ย ทำอย่างไรต่อดีสำหรับรัฐบาลนี้สักครู่เดียวครับ เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นไกด์ไลน์ที่บอกว่าสื่อจะต้องไม่มีรายการที่ผู้ร่วมดำเนินรายการเนี่ยวิเคราะห์ข่าวแล้วก็แสดงความคิดเห็นด้วยเนี่ยเป็น guideline ที่ไม่ทันสมัย นะฮะมีเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นที่มีคนนั่งคิดว่ามีรายการเฉพาะที่ต้องอ่านข่าวแล้วก็สัมภาษณ์ ซึ่งในบางกรณีการสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญโทษทีผู้เชี่ยวชาญรู้น้อยกว่าพิธีกร มันเป็นอย่างนั้นเยอะ เพราะฉะนั้นรายการในต่างประเทศที่เขาพัฒนากันไปไกลแล้วเนี่ยผู้ร่วมดำเนินรายการเขาคอมเมนต์ด้วย เป็นเรื่องปกติในอเมริกา Fox and Friends Morning Joe อังกฤษมีเต็มประเทศอื่นก็มีทั้งนั้น เพราะฉะนั้นรายการอย่าง Wake Up เนี่ยนะฮะที่ขยายเวลาเนี่ย เหมาะสมแล้วแน่นอนพื้นที่ของข่าวต่างประเทศต้องมีมากขึ้นแต่ว่า Wake Up ตอบสนองความต้องการของผู้ชมขยายเวลาเป็น เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาเป็นแบบที่เคยเป็นสมัยก่อนที่มีการยืดอำนาจ สอง ชั่วโมงเต็ม แล้วผมบอกอีกครั้งว่า ถ้าจะบอกว่ายุคที่ผ่านมาที่ดูเหมือนว่าเริ่มจบลงไปแล้วเป็นยุคของการเล่าข่าวเนี่ยนะฮะ ยุคนี้คือยุคอะไรยุคนี้คือยุคของการวิเคราะห์ข่าว ยุคนี้คือยุคของรายการ Commentary ซึ่งประเทศอื่นเข้าไปถึงตรงนั้นแล้วเพราะฉะนั้น Wake Up วันนี้ทุกคนที่อยู่บนหน้าจอนี้เนี่ย เป็นไม่ใช่แค่พิธีกรเป็นนักคอมเมนต์ และนี่เป็นต้นฉบับที่เดียวที่ทำแบบนี้และสมควรจะทำในประเทศนี้ Wake Up นะฮะเจ็ดถึงเก้า สำหรับคนที่ behind the curve แล้วไม่เข้าใจว่าการทำรายการผู้ร่วมดำเนินรายการเนี่ยแสดงความคิดเห็นได้เนี่ยไปทำความเข้าใจใหม่แล้วก็ไปดูสื่อต่างประเทศกันว่าจริงๆแล้วจรรยาบรรณของสื่อในรุ่นใหม่มันเป็นอย่างไร ผู้ร่วมเดินเนินรายการจบ พี เอช ดี มานั่งคอมเมนต์คอมเมนต์ได้ครับเพราะฉะนั้น guideline ของสื่อในยุคนี้สมัยนี้ใครมี guideline เดิมๆเนี่ย ยกเลิก guideline เดิมแล้วก็ปรับทัศนคติตนเองได้แล้วพิธีกรเนี่ยเขาแสดงความคิดเห็นได้ไม่ใช่ไม่ได้เพราะบ่อยครั้งพิธีกรนั้นมีความรู้ มากกว่า ผู้ที่ถูกสัมภาษณ์ในหลายกรณีเพราะฉะนั้น เคลียร์นะฮะ ยุคที่แล้วยุคของการเล่าข่าวจบลงไปยุคนี้คือยุคของการวิเคราะห์ข่าวและนี่คือยุค ที่มีรายการวิเคราะห์ข่าวที่อันดับหนึ่งของประเทศไทย นั่นก็คือ Wake Up โอเคไปกันที่ เรื่องของ คืออย่างนี้ฮะหนึ่งในเหตุผลที่คนอย่างผมมานั่งทำรายการ The Daily Dose เนี่ยเพราะว่าผมเห็นว่ามันมี บี เอส ในสังคมเยอะ Somebody has to call out the บี เอส มันต้องมีหน้าที่ของคนใครคนใดคนหนึ่งมาเอาเอาเอาม่านลวงตาเนี่ยที่มันบังความจริงอยู่เนี่ยออกมาเนี่ยแล้วก็แล้วก็โยนทิ้งไป นั่นคือหน้าที่ของ Wake Up นะเพราะฉะนั้นเวลามีคนถามว่าโจทย์คืออะไรโจทย์ก็คือให้ความรู้ประชาชนเขาตาสว่างให้เขาตื่น นะฮะไม่งั้นมันจะเป็นอย่างนี้คนไทยเป็นนักโทษทางความคิด Thought Crime จริงๆมันมีบทความในสื่อต่างประเทศสำนักหนึ่ง ซึ่งพาดหัวเลยว่าในวันนี้เนี่ย Thai people are being prosecuted for thought crimes thought crimes เนี่ยอาชญากรรม thought ทางความคิด กลายเป็นว่าคนไทยวันนี้ที่เห็นต่างจากรัฐเนี่ย จะเริ่มถ้าเกิดเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียหรือเคลื่อนไหวทางการเมืองมีกิจกรรมในการสนับสนุนฝ่ายที่เห็นร่วมกันแล้วก็รณรงค์ให้มีการขยับกันมี social movement จะกลายเป็นคนที่ถูกตีตราว่าเป็นอาชญากรทางความคิด นะซึ่งอันนี้มันเป็นปัญหาอย่างใหญ่หลวงมากเพราะฉะนั้นหนึ่งในภารกิจที่ Voice TV เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Dose Wake Up หรือรายการอื่นๆผมเชื่อได้เลยว่าเราต้องการเปิดให้ประชาชนมีเสรีภาพทางความคิดนั่นคือเหตุผลที่ทุกๆคนพยายามที่จะ self censor ตนเองน้อยลง ทั้ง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 ที่มีกองเซ็นเซอร์รอดูรายการอยู่นะเพราะฉะนั้นในวันนี้นี่คือภารกิจสำคัญต้องปลดแอกคนไทยจากการที่จะถูกตีตรา ว่าเป็นอาชญากรทางความคิด ไปกันที่เรื่องเศรษฐกิจเรื่องนี้น่าแตะมากเพราะว่าผมเห็นข่าวนี้แล้วผมรู้สึกว่ารัฐบาลนี้เผชิญกับวิกฤตเรื่องหนึ่งซึ่ง แก้ไม่ตกสักทีแก้ไม่ตกในที่นี้ก็คือว่าคุณมีสินค้าเกษตรที่รัฐบาลอื่นจำนำมาแทรกแซงมาหรือซื้อมาแล้วถึงเวลารัฐบาลนี้จะต้องมาทยอยขายออกจากสต็อก ผมบอกได้เลยว่าเวลาพูดถึงเรื่องนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในฝั่งการเมืองฝั่งไหนเนี่ยนะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นเพื่อไทยประชาธิปัตย์คุณต้องรับรู้และรับความเป็นจริงว่า หนึ่งในภารกิจที่ยากค่อนข้างยากสำหรับรัฐบาลนี้ก็คือคุณจะต้องระบายสต็อกไม่ว่าจะมันเส้นมันสำปะหลังข้าวโพดข้าวธรรมดาเนี่ยคุณจะต้องระบายออกไปในแบบที่หาประโยชน์กับมันได้ขายได้แล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าทำกำไรให้มันขาดทุนน้อยที่สุด อันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ผมคิดว่าอันนี้เป็นมรดกตกทอดมาจากหลายยุคหลายสมัยยกตัวอย่างในกรณีของโครงการรับแทรกแซงมันเส้นและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่รับจำนำในปี ห้าหนึ่ง ห้าสอง เป็นช่วงรัฐบาลของคุณสมัครคุณสมชายและก็คุณอภิสิทธิ์และปี ห้าสี่ ห้าหก เป็นช่วงรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ มีนโยบายแทรกแซงมันเส้นและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อดึงราคาให้สูงขึ้น ซึ่งอันเนี้ย วันนี้ผมไม่ได้มานั่งบอกนะว่าไม่ควรแทรกแซงนะแต่ผมกำลังจะบอกว่าอันนี้เป็นภารกิจที่ตกมาถึงรัฐบาลนี้และรัฐบาลนี้ก็ต้องแก้ปัญหาคราวนี้ประเด็นก็คือว่าการแก้ปัญหามันแก้ปัญหาอย่างไร ก็คือตอนนี้ปรากฏว่าทางอคสเนี่ยหนึ่งเขาฟ้องร้องเจ้าของคลังสินค้ารัฐเช่าฝากเก็บและบริษัทตรวจสอบสุขภาพหรือ surveyor ที่พบว่ามันเส้นเนี่ยหายไปจากสต็อกแล้วก็คุณภาพเน่าเสีย จากปี ห้าหนึ่ง และ ห้าสอง อันนี้เขาพยายามแจ้งความดำเนินคดีไปแล้ว ยี่สิบสอง คดีแล้วก็มีดำเนินคดีไปแล้วอีก สิบเอ็ด คดี เสร็จแล้วเนี่ยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากโครงการแทรกแซงราคาตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง และ ห้าสอง อันนั้นอีก เก้าหมื่นสี่พัน ตันเนี่ยอคสเนี่ยต้องขอความเห็นชอบเผาทิ้งเช่นกันซึ่งอันนี้เขาก็บอกว่า อันนี้เน่าเสียมากกว่ามันมันเส้นอีกมันมีมันเส้นที่เน่าเสียไปด้วยซึ่งอาจจะ ถ้าเกิดเผาทำลายเนี่ย อาจจะเสียหายเป็นหลัก หลายร้อยล้านบาทนะครับแล้วก็ยังมีมันสำปะหลังด้วยนะฮะอีก สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ตันที่ราคาปัจจุบันตันละ หกพันห้าร้อย บาทเนี่ย ถ้าตรงนี้เผาทิ้งเนี่ยอาจจะสูญเสียเงินถึงสองร้อยห้าสิบเอ็ดล้านบาท มีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เก้าหมื่นสี่พัน ตันราคาปัจจุบันตันละประมาณ เก้าพันหกร้อย ล้านบาทถ้าเผาทิ้งก็สูญเสียประมาณเก้าร้อยสอง ล้านบาท รวมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่เขาจะต้องเผาทิ้งเนี่ยอาจจะสูญเสียถึงขั้น สามพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท คราวนี้ผมไม่ได้บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำไม่ควรจะทำการช่วยเหลือเกษตรกรของรัฐบาลทั้งคุณอภิสิทธิ์คุณสมชัยคุณสมัครคุณยิ่งลักษณ์และอื่นๆก่อนหน้านั้นทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่ควรจะทำไงคือมันอาจจะคุ้มที่ขาดทุนก็ได้ แต่ว่าผมคิดว่าในวันนี้เนี่ยโจทย์ใหญ่ของประเทศเนี่ยที่ต้องมานั่งนั่งคิดกันสำหรับรัฐบาลต่อไป และผมเคยพูดเรื่องนี้ตั้งแต่ก่อนที่เพื่อไทยเข้ามาคือว่าโจทย์ใหญ่คือว่าคุณจะช่วยเกษตรกรอย่างไร ในแบบที่ไม่ทิ้งภาระอย่างนี้ไว้ คือเหมือนกับว่าต่อไม่ให้มีการยึดอำนาจเนี่ยต่อให้คุณยิ่งลักษณ์บริหารอยู่เนี่ยภาระพวกนี้มันก็ตกไปที่รัฐบาลต่อจากคุณยิ่งลักษณ์อยู่ดี นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่คือ ช่วยเหลือเกษตรกรแต่ว่าลดภาระที่มีต่อภาครัฐ หรือภาระที่มีระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาลพักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมานะครับ Daily Quote วันนี้ของโดนัลด์ Trump
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่นช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น อัมพลฟู้ด The Healthy Taste
มันมีขบวนการที่ตั้งชื่อตนเองว่า Never Trump Never Trump Never คือยังไงยังไงก็ไม่เอา Never Trump Movement ก็คือยังไงยังไงก็ไม่เอา Trump หนึ่งในคนที่อยู่ในขบวนการนั้นก็คือ Bill Kristol Bill Kristol เป็นคนที่มีอิทธิพลอย่างมากนะ เพราะว่าเขาเป็นนักวิชาการนักคิด นักเขียน conservative คนสำคัญ สืบสายเลือดมาจาก บิดาของเขา Irving Kristol นะครับคนที่จบ Harvard แล้วก็เป็นเจ้าของ Weekly Standard ซึ่งเป็น เว็บข่าวเป็น magazine ที่คนสายอนุรักษ์นิยม conservative thinker นักคิดนักปรัชญาเขาอ่านกัน คนเนี้ย เขาพยายามที่จะจับมือกับมิตต์ รอมนีย์สนับสนุนคนที่จะลงสมัคร เพื่อมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐโดยที่ไม่ได้สมัครในนามพรรครีพับลิกันแต่ว่าสมัครลงแบบอิสระไปเลย แล้วผมคิดว่านี่เป็น moment เป็นเวลาที่สำคัญที่ Republican น้ำดีไม่ว่าจะเป็นบิลคริสตัล หรือมิตต์ รอมนีย์หรือคนที่เคยอยู่ในเครือข่ายจอร์จ ดับเบิลยู บุชเดิมเนี่ยต้องนั่งตัดสินใจแล้วว่า ส่งผู้สมัครที่แย่งชิงเสียงของโดนัลด์ Trump ตัดฐานเสียงที่ of Lincoln จะเป็นพรรคการเมืองที่มาปล่อยให้คนที่ใช้วาทกรรมแห่งความเกลียดชังเนี่ยแบบ exclusionary คนมุสลิมไม่ต้องมา คนเม็กซิกันไม่ต้องมา คน แอล จี บี ที ไม่ต้องอยู่ คือวาทกรรมที่แบ่งแยกอย่างนี้เนี่ย ถ้าปล่อยให้ Trump ทำไปอย่างนี้เนี่ย มันจะเสียชื่อและเกียรติยศ ของพรรค ของเอบลิงคอน นะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องตัดสินใจนะ แล้วคนที่เขาเลือกที่จะมาเป็นตัวแทนก็มีกระแสข่าว ตามที่ปรากฏในสื่อสหรัฐในเว็บข่าวต่างๆ ว่าอาจจะเป็นผู้พิพากษาอาวุโสสาย conservative ที่มีชื่อว่าเดวิดเฟรนช์ เดวิดเฟรนช์นี่ยังไม่ดังสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในช่วง สองสาม วันข้างหน้าจะมีชื่อเสียงมากขึ้นเดวิดเฟรนช์อาจจะจำชื่อคนนี้ไว้เป็นคนที่บิลคริสตัลสนับสนุนให้ลงเพื่อสู้กับ Trump นะครับ สู้กับ Trump ในรอบนี้เนี่ยมันมีความสำคัญเพราะว่า Trump เป็นคนที่มีปัญหาหลายเรื่อง เรื่องหนึ่งที่เขามีปัญหาคือเขาไม่ได้เหยียดแค่คนมุสลิม เขาไม่ได้เหยียดคนเม็กซิกัน เขาไม่เป็นคนที่ไม่ขอโทษใครเลยแต่ว่าถ้าพูดถึงผู้หญิงเนี่ยนะฮะผู้หญิงในชีวิตของเขาเนี่ย เขาก็มีทัศนคติที่ไม่ค่อยธรรมดาไม่ค่อยทันสมัยแบบเท่าเทียมกันเสมอภาคผู้หญิงไม่ต้องอยู่ในครัวไปทำงานได้อะไรเงี้ยผู้หญิงไม่ใช่แค่ลูดรีดผ้าซักผ้าถูบ้านแต่ว่าไปทำงานนอกบ้านได้เนี่ยทัศนคติของ Trump เนี่ยมันล้าสมัยอย่างมาก มันแบบ patriarchy สุดๆแล้วมันก็ male chauvinist สุดๆใช้ภาษาอังกฤษเยอะนิดนึงในรายการในวันนี้ขออภัย ได้เรียนรู้ด้วยกัน ยกตัวอย่างนะ Trump เคยให้สัมภาษณ์ในสื่อในสหรัฐย้อนกลับไปในรายการ Prime Time ทาง เอ บี ซี News นานมาแล้วเขาพูดถึงอดีตภรรยาของเขา เขาแต่งงานคนปัจจุบันคือเมลาเนีย Trump นะครับเป็นนางแบบ ก็ดูโอเคไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม เขาเคยแต่งงานกับอีวาน่า Trump นะครับคนที่อยู่ซ้ายสุดนะคนนั้นเป็นภรรยาคนแรกซึ่งมีลูกออกมาก็คืออีวานกาก็โด่งดังมากนะครับเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แต่คนกลางนั่นคือมาล่าเมเปิลมาล่าเมเปิลเนี่ยเป็นนางงามเป็นนางแบบแล้วก็เล่นหนังดีด้วย แล้วคือคืออย่างงี้ฮะเขาเคยพูดในรายการแล้วผมจะยกอันนี้ขึ้นมาเป็น quote ประจำวันเลยแล้วมันสะท้อนถึงทัศนคติของ Trump ว่ามันล้าสมัยขนาดไหน Trump เคยพูดเกี่ยวกับ มาล่าเมเปิลว่าอย่างนี้ When I come home เวลาผมกลับมาถึงบ้าน Dinner is not ready อาหารเย็นมื้อค่ำยังไม่เสร็จเรียบร้อยพร้อมให้ผมกินเนี่ยถ้าอาหารยังไม่พร้อม ผมเนี่ยระเบิดเลย I literally go through the roof go through the roof วันนี้ผมจะทำตัวเป็นอดัมบราชอแปลว่าโมโหระเบิด go through the roof That is why I do not want Marla to work ผมไม่ต้องการให้มาล่าทำงานเพราะว่าต้องการให้มาล่าอยู่บ้านทำอาหารให้เรียบร้อยเวลาผมทำงานที่ Trump Tower เสร็จเรียบร้อยกลับมาถึงบ้านอาหารการกินดินเนอร์จะได้พร้อม สำรับจะได้รออยู่ นี่คือทัศนคติของ Trump ต่อภรรยาของตนเองคนที่สองซึ่งเลิกกันไปแล้ว ก็มันมันไม่ใช่เรื่องที่ที่แปลกสมมุติว่าคุณกลับไปถึงบ้านแล้วคุณต้องการที่กินข้าวอร่อยๆแต่ว่าสิ่งที่ Trump พูดเกี่ยวกับผู้หญิงแต่ละครั้งเนี่ย มันมันไปซ้ำแผลเดิมของ Trump ไง คือคนก็คิดว่านี่เป็นทัศนคติของผู้ชายสไตล์มัชโชธรรมดาธรรมดากลับถึงบ้านอยากมีอาหารอาหารอร่อยๆกินทั่วไปทุกคนก็อยากจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่า คือถ้าคุณพูดอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วเสร็จแล้วคุณขึ้นเวทีปราศัยคุณไปกล่าวหาผู้ว่าการรัฐนิวเม็กซิโกว่าเป็นผู้หญิงที่แบบไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่อย่างเงี้ย คุณแสดงถึงทัศนคติมองว่าผู้หญิงนั้นโง่กว่าคุณ Trump ยังไม่ใช่คำพูดนี้แต่ผมเชื่อได้เลยว่าถ้าคุณไปขุดมาดูเนี่ย เขาเคยใช้วาทกรรมแบบนี้บ่อยครั้งมากกว่าครั้งนี้และที่เขาทำกับผู้ว่านิวเม็กซิโกเนี่ย มีมากกว่านี้อีกแต่ยังขุดมาไม่หมด นะเพราะฉะนั้นในวันนี้มันมาถึงห้วงเวลาที่สำคัญและนี่คือ parting shot ในวันนี้จริงๆว่ามันเป็นห้วงเวลาที่สำคัญว่าอย่างทัศนคติของ Trump เนี่ยต่อต่อมาล่าเมเปิลภรรยาคนที่สองเขาเองหรือแม้กระทั่งเรื่องที่เขาพูดเกี่ยวกับผู้ว่าการรัฐเม็กซิโกว่าทำงานเชื่องช้าเหมือนกับว่าไม่รู้เรื่องเหมือนกับว่า คิดช้าไม่ค่อยฉลาดอะไรเงี้ย มันทำให้เห็นว่านี่เป็นคนที่ไม่ได้มีความพร้อมที่จะเป็นผู้นำในยุคนี้สมัยนี้ผมคนที่ทำอย่างนี้เนี่ย เป็นเดโมกอกแล้วอยู่ยาวได้และถึงเวลาก็ลุแก่อำนาจ เรื่อง Trump เป็นเรื่องจริงจัง และในวันนี้สถานการณ์ทางการเมืองในสหรัฐนั้นน่าเป็นห่วงไม่น้อยกว่าสถานการณ์การเมือง ในประเทศนี้ และนั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนนี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ